ถึงฝนจะตกหนักสักเพียงไหน ถึงฟ้าจะร้องดังสักเท่าไหร่ ถึงแดดจะคอยแผดเผาร่างกายขอให้เธอจงรู้ไว้ ว่าฉันจะอยู่กับเธอไม่ห่างไปไหนว่าฉันจะสู้ไปกับเธอจนหมดแรงกายเราจะฝ่าฟัน และก้าวไปมาร่วมใจ ของเราปัตตานี ถึงฝนจะตกหนักสักเพียงไหน ถึงฟ้าจะร้องดังสักเท่าไหร่ ถึงแดดจะคอยแผดเผาร่างกายขอให้เธอจงรู้ไว้ ว่าฉันจะอยู่กับเธอไม่ห่างไปไหนว่าฉันจะสู้ไปกับเธอจนหมดแรงกายเราจะฝ่าฟัน และก้าวไปเมื่อร่วมใจ ของเราปัตตานี โว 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 โว